นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ทำงานแล้วก็แบบช่วยกันเลี้ยงลูกค่ะช่วยกันเลี้ยงลูกก็พยายามเขาเรียกว่าปรับตัว
ค่ะ
ในครอบครัวภายในครอบครัวค่ะ
แต่ล่าสุดเหมือนเห็นแบบว่าไปทำบุญกันหนักมากเลยทั้งคู่เลยพี่แมนด้วยเราด้วย
ใช่ค่ะคือก็เป็นการแบบเหมือนแก้บนแหละเพราะก่อนหน้านี้ตั้งแต่เจอเรื่องเจอราวมาแบบครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่พี่แม่อะไรเงี้ยเขาก็ไปบนบานศาลกล่าวไปไหว้พระนั้นพระนี้พอเราได้กลับมาก็ทยอย แก้บนทยอยแบบว่าไปทำบุญไปเจอ พระอาจารย์ไปเจอผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะที่แบบว่าเขา ดีกับทางฝั่งครอบครัวเรามาตลอดตั้งแต่มีเรื่องมีราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าเพิ่งไปทำบุญวันเกิดกับพี่แมนมาด้วย
ใช่ใช่ค่ะไปสุโขทัยไปหา พระ
อันนั้นเป็นอาจารย์ที่เคารพใช่ไหมคะ
พระเกจิค่ะพระอาจารย์ชื่อว่าครูบายานทิพย์
ค่ะ
ค่ะ
เขาได้แนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
คือไม่ได้แนะนำแต่คือครูบายานทิพย์อะเขาเป็นคนที่ทำนายพี่แมนไว้ทายทักพี่แมนไว้ว่าพี่แมนจะได้กลับมา
อ๋อ
ใช่ค่ะพอพี่แมนได้กลับมาพี่แมนก็เลยไปหาเขาค่ะ
เหมือนเราไปแก้บนอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อะไรอย่างนั้นค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนี้เขาไม่บอกเชฟพี่แมนเป็นไงบ้างคะหลังจากนี้
เขาก็บอกว่าจะดีเหมือนหมดเคราะห์หมดโศกหมดเคราะห์หมดโศกตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วอะไรเงี้ยหลังจากนี้ก็จะแบบ
ผ่านเรื่องร้ายๆไปหมดแล้วหมดเคราะห์แล้ว
ให้แบบ สะสมบุญให้แบบว่าทำทุกอย่างหลังจากนี้จะไม่มีอะไรที่มันแบบแย่ๆอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับใบเตยล่ะคะพระอาจารย์บอกว่าไงบ้าง
ได้บอกอะไรบ้างเปล่า
กับใบเตยเขาบอกว่าก็บอกว่าแบบเหมือนปีนี้เป็นเราย่างเข้าอายุที่จะ37ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าอาจ จะแบบว่ามีอุปสรรคอะไรหน่อยนะให้สู้ต่อไปหมายแต่หมายถึงว่าเรื่องร้ายๆจะไม่มีแล้วแต่ว่า พอตกเลขคี่อะไรเงี้ยมันก็จะดีน้อยกว่าเลขคู่ อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะพี่แมนปีนี้พี่แมน42แต่เรา37พี่แมนตกเลขคู่ซึ่งเป็นเลขที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าแบบเหมือนได้ไปไหว้ไปกราบท่านไปเขาเรียกไป ลงลงนะหรืออะไรสักอย่างอ่ะหนูก็เรียกไม่ค่อยถูกใช่ประมาณนั้นค่ะ
แต่เราก็เชื่อว่าการมูมันทำให้เราผ่านเรื่องร้ายๆไปใช่ไหมคะ
คือใบเตยอ่ะค่อนข้างจะเฉยๆแต่พี่แมนอ่ะค่อนข้างจะหนักกับเรื่องการมูแล้วก็เชื่อเรื่องนี้อะไรเงี้ยอย่างเราเราก็
ค่ะ
เคารพสักการะตามปกติอะค่ะแต่ว่าเออพอพี่แมนแบบชวนไปอย่างเงี้ยก็ไปค่ะช่วงนี้ถ้าว่างก็จะไป
ตอนนี้คือเดินไหว้พระในเรื่องของที่เราบนไว้กับพี่แมนอะไรเงี้ยหมดแล้วยังคะ
ของใบเตยเอาจริงหมดแล้วแต่ของพี่แมนเนี่ยเหมือนยังไม่หมด
ค่ะ
เพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่ม
เพราะว่าแม่ทางบ้านพี่แมนเขาไปไหว้ให้ลูกชายเยอะมาก
อืม
ค่ะ
อีกหลายที่เลย
อีกหลายที่
เห็นว่าพี่แมนนี่ติดใจเรื่องการ TikTok ไลฟ์ขายของมากเห็นกับพี่เตยแบบสอนจน
อ่า
ใช
แบบพี่แมนพยายามให้พี่แมนสอน
่ ใช่ค่ะเราก็พยายามสอนให้เขาได้รู้จักกับโลกภายนอกว่าพี่แมนเพิ่งออกมาได้เดือนหนึ่งคือเขา
ขึ้นไลฟ์สด
เขายังไม่ค่อยคุ้นกับ Gen Z หรือ Generation ใหม่หรือ Generation ใหม่ก็ต้องอัปเดตคอยสอนว่าเฮ้ยณวันนี้มันเป็นแบบนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยณวันนี้แบบมันมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมาใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามให้แกค่อยๆแบบได้เรียนรู้กับยุคโลกาภิวัตน์ยุคนี้อะไรอย่างเงี้ย
มีพี่แมนต้องมาเรียนรู้กับลูกสาวด้วยครับลูกสาวเป็น TikToker อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่เพราะลูกสาวเป็น TikToker เป็น Gen Alpha อืม
เห็นว่าแบบเวลาแบบมีคนให้ของขวัญเนี่ยพี่แมนก็จะแบบอุ๊ย ยังไงอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาว้าวตลอด
ใช่ใช่เขางงมากเขาดีใจมากเพราะว่าเขาไม่เคยนึกว่ามีอะไรอย่างนี้แล้วมีแบบว่ามูลค่าด้วยเหรอมีของขวัญมีแบบหัวใจกดหัวใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เรียนรู้ในโลก TikTok ค่ะ
จริงๆพี่แมนเขาชอบไหมคะพอเห็นเราปักตะกร้าอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็โอเคนะคะโอเคแต่ว่าด้วยความเป็นผู้ชายมากๆอะเนาะมันก็ไม่ได้แบบ ทางที่จะแบบมานั่งไลฟ์อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆอะ FC พี่แมนเยอะค่ะเยอะมากในไลฟ์ได้ของขวัญตลอดเวลาไลฟ์
เรียกได้ว่า
ค่ะ
อืม
เราได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดีตั้งแต่แบบเรื่องราวผ่านไปมีแฟนคลับแบบเข้าใจเรามากขึ้นจากที่เราต่อสู้เรารู้สึกไงบ้าง
เอาจริงๆก็ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างแล้วก็แบบ ให้กำลังใจมาตลอดค่ะณวันนี้มันก็ได้พิสูจน์หลายๆอย่างแล้วในทางกฎหมายว่าเราไม่มีแบบส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใบเตยขอถามถึงเรื่องการเยียวยาหน่อยบอกว่ากำลังยื่นต่อศาลเหมือนกันเรื่องเยียวยาของพี่แม่แล้วก็ของเราด้วย
อ๋อ คือตอนนี้ก็มีทาง เขาเรียกว่ากระทรวงยุติธรรมค่ะที่เขาส่งจดหมายมาให้แล้วอะไรเงี้ยเราก็เดี๋ยวเราก็ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องเข้าไปที่นั่นค่ะแล้วก็ไปคุยเจรจาในเรื่องนี้อีกที
ทีมทนายใช่ไหมคะ
เป็นการยื่นทั้งสองคนใช่ไหม
ทั้งสองคนค่ะทั้งสองเอาจริงๆทั้งทุกคนที่อยู่กลุ่มเดียวกับเราแล้วก็ได้ยกฟ้องออกมาเป็นผู้บริสุทธิ์ก็เราก็จะได้รับเขาเรียกว่าสิ้นสุดคำตัดสินแล้วก็ถึงจะไปยื่นแล้วก็จะได้รับ
อ๋อแต่ตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนการยื่น
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ค่ะ
ถือว่าทุกอย่างแบบโล่งอกไปหมด
ค่ะก็โล่งค่ะ
เคลียร์
อ่ะหลังจากนี้ดีกว่างานในวงการบันเทิงของพี่แมนจะกลับมา
อ่าจะยังไง
ของพี่แมนนี่ตอนนี้เขาก็รอดูแบบเหมือน step by step เลยตอนนี้คือเดือน2เดือนแรกเนี่ยเราก็ให้เวลาเขาได้อยู่กับลูก
ค่ะ
ได้ใช้ชีวิตได้ปรับตัวค่ะส่วนใบเตยเนี่ยเราก็เดี๋ยวก็จะมีงานเพลงซิงเกิลใหม่แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวพี่ๆคงได้เซอร์ไพรส์มีผลงานใหม่นะคะที่จะให้ได้ดูกันเร็วๆนี้
อ่า
แต่ง
ค่ะ
อ่ะใกล้
แล้ว
ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วเตรียมของขวัญอะไร
ค่ะ
อะไรกันยังไง
พี่แมนเพราะ
เอ
กันบ้างคะจ๊ะ
ว่าเราก็เป็นหนึ่งสาว
จะได้แจก
อ
ที่แบบ
moment กันหวาน
เราก็เป็นหนึ่งสาวที่แบบชอบใหญ่
เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์ใหญ่อะไรอย่างงี้มาก่อน
เซอร์ไพรส์ คงไม่มีอะไร <laughs> เอาจริงแล้วตอนนี้ก็แค่แบบขอกินข้าวพ่อแม่ลูกอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยอืม มันแบบว่าก็คบกันมาจะ15 ปีแล้วเนาะมันไม่น่าจะมีหวือหวาอะไรละ
อ่า
ตอนนี้ก็เน้นที่ลูกเลยค่ะลูกอยากกินอะไรก็ตามเขา
พูดถึงได้กลับมารวมกันเป็นครอบครัวแล้วมีการแบบว่าพูดคุยกันเพิ่มเติมไหมคะเกี่ยวกับเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแผนในอนาคตว่าจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนนี้ยังค่อนข้างให้มันแบบให้เขาได้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติไปก่อนเพราะว่าคือใบเตยว่ามันต้องปรับตัวประมาณหนึ่งเซตตัวประมาณหนึ่งที่จะถึงที่จะพอที่จะแบบเอ้ย คุยเรื่อง step ต่อไปในชีวิตแล้วก็แต่อย่างเรื่องลูกอ่ะเราคุยกันทุกวันอยู่แล้วเพราะว่าไปรับไปส่งลูกดูแลรับผิดชอบทุกๆอย่างซึ่งอย่างเวทมนต์เนี่ยเราก็อยากให้เขา ทำทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติตอนนี้เขาได้กลับมาเจอพ่อเขาก็จะอินกับพ่อมากจะรักป๊าป๊าเขามากก็เลยเรารู้สึกว่าอยากให้เขาก็ได้ซึมซับตรงนี้ร่วมกันไปก่อนค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ อนาคตเราก็ค่อยๆค่อยๆแบบดูแลกันไป
มีวางแผนจะมีน้องให้น้องเวทมนต์ไหมเอ่ย
คิดว่าน่าจะปิดอู่ไป <laughs> คิดว่าน่าจะขอปิดอู่ใช่ค่ะคนเดียวพอแล้วแบบว่าเรารู้สึกว่า
คนเดียวพอ
เราเต็มที่กับเวทมนต์มากๆแล้วแล้วก็หลายๆอย่างที่ผ่านมามันก็อยากชดเชยให้เขาแบบที่สุดแล้วก็ เราพอใจกับตรงนี้แล้วทั้งคู่ค่ะแล้วก็อยากเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดอะคนเดียวก็ทุ่มเท
แต่ตอนนี้เหมือนเวทมนต์ก็ฉายแววกับนารูปเนาะสองน้าหลาน
เอ อสายแววมา
ใช
เนาะเป็นแบ่บ influ เลยเออเป็น influ คู่น้าหลาน
ละ ใบเตยสองมาละ
influ influ ค่ะก็อยากให้บางวันก็รู้สึกว่าอยากให้รีบโตเพราะว่าจะได้แบบว่าช่วยคุณแม่หาเงิน
อะไรเงี้ย ไม่แล้วเวลาน้องรีวิวนี่คือนารูปแบบบังคับไหม
ไม่โอ้โหไม่ต้องเลยค่ะชอบมากชอบมากเขาเป็นแบบนักรีวิวนักคอนเทนต์เพราะว่าเหมือนโตมากับยุค
เอาเหรออ๋อ อ๋อ
TikTok พอเด็กที่โตมากับยุค TikTok เขาก็จะเป็นแบบสาวคอนเทนต์ไปในตัวเขาจะรู้เลยว่าวันนี้มีถ่ายนั่นนะมีถ่ายนี่นะเตรียมแต่งหน้าทำผมเรียบร้อย
อ่ะเขารู้ใช่ไหม คิดให้นารูปได้ไหม
ส่วนใหญ่ณตอนนี้จะต้องมีนะลุกที่คอยช่วย brief ที่คอยช่วยว่าวันนี้จะต้องถ่ายอันนี้นะวันนี้มีงานรีวิวอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เท่ากับว่าน้องสามารถหาเงินช่วยคุณแม่ได้แล้ว
ใช่เอาจริงๆเอาจริงๆช่วยตั้งแต่แม่อยู่ข้างในแล้ว
อยู่ข้างในแล้ว ตอนนี้แปลว่าคิวงานแน่นกว่าคุณแม่หรือเปล่าคะเนี่ยถ้าพูดมาขนาดนี้
ค่าตัวแพงกับคุณแม่ไหมคะ
อุ้ย
เออ
ก็ คิดว่าแบบอนาคตน่าจะแพงกว่าแม่
อยู่สังกัดใครคะอยู่สังกัดนารุหรืออยู่สังกัดแม่
ค่ะ นาลุกนาลุกค่ะนาลุกนาลุก
อ่า โอเค
ยกให้
เราอยากจะบอกอะไรกับคนที่รักเราหรือให้กำลังใจเรามาตลอดบ้าง
คือขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจริงๆก็สำคัญมากกับครอบครัวเราแล้วก็เอาจริงๆแล้วอ่ะสุดท้ายเนี่ย กำลังใจไม่เท่ากับทุกวันนี้ที่ทุกคนแบบเหมือนยังเชื่อมั่นในตัวเราและครอบครัวของเราค่ะ ก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันเสมอขอบคุณพี่ๆสื่อแล้วก็แฟนเพลงทุกคนค่ะ